สวัสดีกันด้วยนะครับ โอเคครับ อ่าวันนี้เราจะมาพบกับรายการผมอีกตามเคยครับ ก็วันนี้ครับ ผมก็จะมาบอกข่าวอะไรบางอย่างครับ คอมผมมันไวรัสกินนะครับเลย ไม่ได้ครับ มันเลยเอาคลิปลงไม่ได้ครับ มันก็เลยต้องแบบโทรศัพท์เอา แต่คลิปนี้ความยาวเกินสิบนาทีไม่ได้ แม่มันจะลงไม่ได้อะ <coughs> สิบนาทีกว่าๆไม่ได้ โอเค เออไอหูฟังนี่ก็บังบัง โอเค ก็จะมาอยู่กับบ้านผมนะบ้านผม โอเคครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดคอมผมดูครับ มา มาดูกันเลย โอเค นี่ครับ ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ รอแป๊บเดียว ครับ นี่นะครับ ก็ใครรู้ช่วยนะครับ เนี่ย มันเป็นหน้าจอดำอยู่ตั้งนาน ก็ยังไม่ได้นะครับ เนี่ย เป็นหน้าจอดำครับก็ไม่ขึ้นอะไรเลย เนื่องจากไวรัสกินนะครับ ก็เลย ลงคลิปลงเคิงลงคลิปไม่ได้ ครับ ก็ ครับ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ